เออ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม
ยังไม่พอนะคะ
วันนี้มี ได้นัดกันกับนาคน้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะได้นัดกันกับนาคน้อยว่าจะไปขอ ตัวเลขไปขอโชคขอลาภกับปู่เจก พอเที่ยงกับฟ้าวเดินทางมาครับวันนี้แอดมินไอก็มาครับพอผมอยู่โรงเรียนครับวันนี้มีโอกาสเดินทางติดตามมากับพ่อ เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันครับว่างวดนี้ ปู่เจกจะให้ปริศนาแนวใดซอยกันตีซอยกันแปรเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเจอกันในทางศาลปู่เจกครับผมเดี๋ยวเดินทางก่อนแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ กินอย่างเดียวครับเบิ่ง ด้านหน้าของท่านผู้ชมนี่ก็เป็นศาลอากงสองเก้าหรือว่าศาลปู่เจกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะซึ่งช่วงหนึ่งที่ปู่สามแปดผ้าเมากับเฟื่องฟู่ครับช่วงนั้นเข้าติดกัน ห้างวดหกงวดแต่ว่านาคน้อยพามาเอากับมักจะเข้าอีกคือเก่าครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าก็อาจจะเป็นปริศนาบ้างบางครั้งก็ต้องตรงบ้าง แต่ว่าพอเที่ยง จะบอกท่านผู้ชมไว้นิดนึงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าคันตัวเลขปู่เจกได้มาก็พยายามซื้อขึ้นซื้อลงน้ำแน่ครับเพราะว่าบางครั้งก็ตรงบางครั้งก็อาจจะซื้อมันอาจจะขึ้นลงแต้มจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะเฮาก็ซื้อขึ้นซื้อลงบ้างกันไว้ครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชม บ่ว่าหลายยายห่างเฮาไปเบิ่งน้ำกันครับว่างวดนี้ นาคน้อยเดินทางมาขอกับอากงสองเก้าหรือว่าปู่เจกของเฮา เจ้าตัวเด็ดๆตัวใดมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เสี่ยงโชคกันเฮาก็ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผม
เอาเทียนมาสองเล่ม
เทียนสองเล่มมาดู
โอ้ขออนุญาตเด้อผมเอ้ยโอ้ เดี๋ยวมันเนาะ เราแต่แม่หลายเจ้าของค่ะบ่แม่
โอ้ เทียนนี่จะเทียนหน่อย
มันหน่อยโพดเราบ่เอา
เทียนใหญ่ๆสายเทียนใหญ่
เอาเทียนใหญ่ๆมา จะเอาโศกใหญ่แล้วอ่ะ
เอาสูงใหญ่บ่
เอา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 นี่เอา
สาธุสาธุ
อืม
สองเล่มสองเล่มอ้าวซ้ำนี่ก็ใหญ่แล้ว เอาให้ได้ซ้ำเทียนนี่กูเอาปันได ในหกหลัก เอาให้ได้ลูกหกหลัก
กี่ครั้งกี่ครั้งพวกลือก็ไม่จำเราอะ
จังได้มันปึกกับปู
มา
เอาอีกแบบพิจารณา
เมื่อนั้นเราบอกให้เฮ็ดจังซี่ ขันกระเทียนสองเหลี่ยมมันแปลว่าหยัง
สองศูนย์เลยเนาะ
นี่แปลว่าอะไรแปลว่า
แป้ก่อนปูเลยแล้ว
อืมแต่สิสองศูนย์
ขัน
ก็เพิ่นบอกให้แป้
เทียนสองเหลี่ยม
เทียนสองเล่ม
สองศูนย์
เราสิบอกตรงๆอยู่เราบ่ให้
ศูนย์สอง
น้ำบ่มีดอกระวังหก
น้ำบ่มี
ระวังหกเทียนสองเล่มระวังหกระวังหกระวังแล้วเคาะจังซี่
ตีที่ล่ะระวังหกเคาะความเพียร
หกหก
ระวัง
หกหนึ่งหกสอง
หกสองศูนย์
หกหกสิบว่า
น้ำบ่มีก็คือหนึ่งบ่มีไง
หนึ่งบ่มา
อืมมันสิเฮียนกลางลองซองน่ะบ่ต้องว่าหนึ่งว่าเจ็ดแล้วมันก็สอง
สองจะไปตีตัวอื่นสอง
ก็นั่นล่ะเพิ่นว่าน้ำบ่มีก็คือบ่มีหนึ่ง
ระวังในขันเนี่ยน้ำบ่มี
น้ำบ่มีก็บ่มี
แต่ระวังหก
ระวังหก
น้ำบ่มีแต่ระวังหก
แต่ระวังหก
มีแต่หก
เออน้ำบ่มีระวังหกแต่ว่า
สองหกสองศูนย์จบ
หกสองศูนย์ สองศูนย์หก
แมน ตีทำไม ไปเบิ่งหยังน่ะบ่เฮินเฮ็ดให้ตีคือบ่ตีน่ะ
หนึ่งห้า หรือว่าหก
หก
เฮ็ดมือจั่งซี้
เฮ็ดมือจังซั่น
นี่ครับท่านผู้ชมแปลซอยกันได้ครับ
เฮ็ดมือ
เฮ็ดมือจังซี่เฮ็ดมือจังซี่
ท่านผู้ชม แปลซอยกันแปลซอยกันพอเที่ยงกับบ่เก่ง
แปลเอาเด้อพี่น้อง
เป็นสามมีนิ้วเดียว
พิเออพิจารณาเบิ่งเอาโลด
หนึ่งหารแล้วคันเฮ็ด
หรือเขียนให้ลง
ซ้ำนี่
นี่เรายกมือจั่งซี้เด้อ
เขียนให้เลย
เรายกจั่งซี้ แต่เราบอกว่าให้เอาขันมาวาง
เขียนให้เลยไม่เอาไว้เราบ่ได้เข้าโรงเรียน
แล้วเทียนวางทั้งหน้าสองเหลี่ยม
นั่นเอาขันมาว่าง
แต่ในขันน่ะมันบ่มีน้ำแต่ระวังหก
ขันบ่มีน้ำแต่ระวังหกเนาะครับท่านผู้ชม
คนซื้อก็ตีซื้อเลยแล้ว ตีหกเลยตีโผ
เขียนให้เลย
เอาปูเขียนให้เลยปู ให้นางน้อยเขียนให้เลยปู
มันก็เพิ่นบอกก็ได้ป่ะ
ปูตีก็แมนอยู่
บอกอยู่ยืนยันปูยืนยัน
ยืนยัน
บ่ให้เราบอกระวังดอกบ่ต้องระวังดอกเอามันต้องต้องโหลดปู
ความมั่นใจ บ่ระวังดอก
ท่านผู้ชมลองลองแปลเบิ่งคำที่นาคน้อยเพิ่นบอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะที่ปู่เจกเพิ่นสื่อสารว่าปู่ย่าตายาย
ตรงๆเลย
สื่อสารมาผ่านนาคน้อย
ตีเด้อเอฟซีทั้งหลายก็ได้
มีเทียนสองเล่มกับขันใบหนึ่งบ่มีน้ำครับแต่เพิ่นว่าระวังหกนี่ครับ
เทียนสองเล่ม ในขันบ่มีน้ำแต่
ไม่มีน้ำแล้
อืม
ระวังหก
วจะระวังน้ำหกได้ยังไงเราก็คิดเอาแค่นี้แล้วเด้อ
นั่นเห็นบ่ เอฟ ซี เพิ่นว่าสองศูนย์หก
เอฟซีบอกมาแล้วบอก
ระวังหก
สองศูนย์หกคือขตีน่ะบอก
คือว่าศูนย์
ให้ปูตีให้เบิ้งปัญหาปูเองให้ปูตีให้เบิ้ง
สองหก ศูนย์สองหก คือว่าขัน
นั่นคือข่อยวายหรือ
ขันกับศูนย์
สาธ
หกุสองศูนย์ครับท่านผู้ชม
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อเด้อค่ะเด้อ ปูตีให้ คือคำจะพูดวายหลีตัวที่แหลงหกสองศูนย์
ก็หมุนในนี่แหละครับเนาะครับท่านผู้
หาเดียวหาเดียว
หมุนเด้อ
ชมเนาะ
อืมยาไทย
หกสองศูนย์สองศูนย์หก
บัตรเต็มเลย สาธุ
อ่า
หรือว่า
เอาดูดูเห็นบ่
ศูนย์สองหกนี่สิเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ฮ่าเราหัวเราะ
หัวหล่อ โอเคสิได้สิได้มาถากมาถางน้ำมันนี่ให้แปลนเด้อผู้มานำกันหมดทุกคนนี่ แล้วว่าให้มาถางเอาบักโจกบักเสียมมาถางให้น้ำแล้วว่า
ศูนย์สองหก
บ่แล้วบักโจกเอาแม่นเครื่องตัดหญ้ามาเลยสิ
อิหยังก็ป้า
ฮะ
ที่เพิ่นเขียน
เพิ่นเขียนให้หก
หกสองศูนย์ครับท่านผู้ชม
สองศูนย์คือป้าว่านั่นน่ะ
หกสองศูนย์เนาะ
ถ้าถือสามตัวบ่จ้างผู้สาวมันนำมาจูกจูกไง
มันจังมีเพิ่นจังแข็งแรงบ่
ไม่ปูหยอกน้ำบ่
เออ
งาเราสิตีเอาหน้าผากนั่นล่ะ
บ่เราบ่ให้เราบ่ตีดอก
บ่ผู้สาวเพิ่นก็แข็งแรงเนาะคันผู้เฒ่าหลายเพิ่นก็ย้านเพิ่นเมื่อย
เอาสั่นบ่
ครับ
บ่ได้ว่า ข้างล่างเลยปู
เอามาไล่พวงไงมาให้เราแน่เด้อ
ดูสบู่เฮียมาเลยลูก
พวงมาเอามาไล่พวงใหญ่ๆมาให้ผายสิรับรับมาเด้อตีใหญ่ตี
จ้า
ผู้ใดหลายผู้นั้นรับ ผู้ใดน้อยก็พวงน้อยเนาะปูเนาะ บุญมันบ่ทอกันเด้ เฮ้ยปูสิดึงให้ทอกันบ่มานำกัน
อืม ดึงให้โทรกัน
ดึงให้ทอกันเด้อลูกหลานมา ได้มาดูได้สมี
หกสองศูนย์หนึ่งห้าครับท่านผู้ชมตามที่นางน้อยเพิ่นสื่อสารออกมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
หกสองศูนย์ศูนย์สองหกปาปา
เพราะว่าเพิ่นยกมือขึ้น ข้างหนึ่งห้านิ้วข้างหนึ่งนิ้วหนึ่ง
เอาหาตัวเด้
เป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้านี่แหละครับผม
อย่างอีกสองตัวลาง ให้ได้เทิงเงินบนเทิงล่างนี่
แต่ว่าตามที่พอเที่ยงเคยเห็นเคยมาขอนับกับนางน้อยมาขอนำอากงหรือว่าปู่ย่าตายายอยู่นี่
ขี่รถมาเมื่อยบ่แล้ววะ
ขี่รถมาเมื่อยบ่แล้วถาม
ฮะ
ขี่รถมาเมื่อยบ่
โอ้ยเมื่อยแล้วเนาะสิรถมา
บ่บ่เมื่อย
มาหาปูบ่เมื่อยดอกปูคือถอดปูมาหาปูบ่เมื่อยจ้าเม็ด
น้ำมันกับแพง
บ่เมื่อยคันขี่รถมาบ่เมื่อย
บ่เมื่อยฉันขี่รถมาบ่เมื่อยมาหาปูบ่เมื่อยดอก
มาหาปู่นำ
แล่นเราจังสิเมื่อยบ่
ดีใจได้ปูมาหาปู
ถามเห็นหยังปูสิซื้อรถให้บ่ ฮะ
กูสิให้น้ำมันมึงแล้ววะ
บ่ ให้รางวัล
กูสิให้ค่าน้ำมันแล้ววะ
ให้ค่าน้ำมัน
ให้ค่าน้ำมัน
ให้ตัวใดปู
นี่เลย
น้ำมันมันแพงแห้งเลยปู
เอาหกหลัก
โอ้ ยดีมือ
เห็นเสียเอาเจ็ดหลัก
เติมมามันสามร้อย
ปู่สิให้จั่งใดน้อค่าน้ำมันน้อ
สามร้อยเป็นละสามตัวเป็น
อันนี้เพิ่นเขียนให้ราคาน้ำมัน
สาม
ยังสองตัวเด้อปู
บ่ให้สามตัวแล้ว
ให้ก็ให้ได้เบิดสุคนใด สุกมือสุกตีนมันใส่ให้จ้าจ้า
ถ้ามันสิลงดอกแต่มันสิลงรอยหนึ่งตบหัวมันไว้ให้มันลงพันถึงเด้อปูเด้อ
อืม
พากันขี่รถคันใดมา
ขี่รถคันไหนมาเพิ่นว่า
ที่รถพอเทื่อง
มาสอง
เก้าหนึ่งศูนย์ว่าคือเอาศูนย์
มา ห้าเก้าหนึ่งศูนย์ปูเอ้ย
โอ้ย
ห้าเก้าหนึ่งศูนย์
ขี่แต่มันหลายบ่กราบมันจักเทื่อ
นี่
เพิ่นเพิ่นเที่ยงเด้อ
แม่นอยู่ปูยอมรับ
กลับไปกราบมันเด้อแล้ววะ
บ่ทันได้ไหว้แม่ย่านางบ่ บ่ ปีนี้คือปีใดหลายปีแล้ว
ที่แต่มันบ่กราบจักเทื่อแล้ววะ
เออ
แม่นความปูอยู่นี่แม่นอีหลี พอเที่ยงบ่ค่อยได้
ไปไหว้
วัน
บูชาดอกไม้
แม่ย่านาง
นี้กราบเด้อ
ครับผม
ไหว้ได้แม่ย่านาง
วันนี้สิได้เอาดอกไม้ขึ้นไหว้แล้วสันปูทวงแนวนี่
วันพระก็ยังบอกผัวอยู่เอาดอกไม้
ต้องให้
มื้อนี้ละ
อาจารย์บ้างหน้ารถให้เด้อ
ปริศนาได้แม่นบ่ปู ให้ปริศนาบ่ในรถคันนั้น
คำปริศนาในรถคันนั้นก็จะมีห้าเก้าหนึ่งศูนย์
กราบกะเก้า มือกะหา ตีที่ละหาเก้า
นี่ โอ
ยายพูนบอกก็เด้อ
้
ปริศนาปู
โอ้มือหา
กราบ
กราบกับเก้า
เอากราบกะเก้าอยู่นั่นเด้แม่นบ่ปู
โอ้ก็
อย่าหัวล้อ
ล่างแม่นบ่
กระทะเบียนรถได้แต่ครับท่านผู้ชม
เขียนให้เขียนให้ปูเขียนให้แม่นคือจะพูดตีบ่
ล่างแม่นบ่ปู ล่างบ่ปูเอาเขียนเขียนเอาปูเอาจัดไปปูค่าน้ำมัน
กราบกะเก้า มือกะหาเป็นละกะเก้าหาละเนาะเอาปานใด
บ่แม่นกูให้ค่าน้ำมันแล้ววะ
เออกะค่าน้ำมันนั่นนะ
เออ
นั่นโอเคนั่นนั่นน่ะเบิ่งได้พี่น้องถึงจะพูดบอกอีหลีตีก่อนเล่าได้
ค่าน้ำมันมาแต่สมุทรปราการ เออได้แล้วสองใบ
ห้าเก้าครับท่านผู้ชม
ได้แล้วสองใบ
โอเคนี่ค่าน้ำมันเด้อปูให้
ถือจะบ่ทันซื้อเพิ่นเอาขอบคุณเด้อปูเด้อ
อย่าหลงเด้อเพราะว่าเรา เรายกมือจั่งซี้นำ
เมื่อก่อนเก้าห้าเก้าห้า
จ้ะ
ยกมือ
เมื่อก่อน
ข้างหนึ่งหนึ่งนิ้ว
ยกยกมือนั่นเอาปู
อืม
เอาการยกไม้เนี่ยอันนางน้อย
ตีให้อีก
นี่เราเรายกจั่งซี้ก็
ให้ เอฟ ซีเป็นเบิง
บ่รู้นำ
ระวังเด้อครับหนึ่งหาหาหนึ่งแต่ว่า
หกห้าเก้าบ่
คันเลขปูเจกเคยให้ปริศนาบางครั้งอาจจะ
นั่นแหล้วไปไปเบิ่งเอา
หกห้าเก้า
เป็นโล่งมากก็ได้ได้ครับท่านผู้ชมถ้าหาหนึ่งหนึ่งหาก็จะลืมหาศูนย์นำเด้อครับท่าน
เพราะว่า บ่รู้
หนึ่ง
แล้ว
ผู้ชมเนาะ
ห้า
แต่
อย่าลืมหาศูนย์นำ
ไปจับเอาในนี้ล่ะคือคือเรายกมาจั่งซี้
นี่เด้อตัวเพิ่นยกมือเด้อ
เออท่านผู้ชมบ่มากกะเอาตามที่นาคน้อยเพิ่นสื่อสารกับปูก็ได้ครับผมเนาะ
แต่ว่าต้องกราบ ต้องกราบรถพอเทื่อง พอพูดตีให้ว่ากราบกับเก้า
แต่เพิ่นบอกแม่นจะบ่พูดผมก็บ่ได้
มือกะหา
ผมบ่ค่อยได้บ่อยบายหน้ารถดีๆเว้าตามตรงจังซี่ล่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม ทะเบียนรถของพ่อเทืองเนาะที่ได้พากลุ่มนาคน้อยหรือปะประพูนแม่ไพ่อย่างสี่ไปขอโชคขอลาภกับปู่เจกไปกันหลายคนละครับบ่ว่าจะเป็นลุงหำ หลายๆท่านน่ะล่ะเนาะ เพิ่นก็ได้นั่งรถคันนี้ไปที่ปู่เจกเพิ่นบอกว่านั่งรถคันใดมาก็คือรถพ่อเทืองนี่แหละครับห้าเก้าหนึ่งศูนย์ ห้าเก้าหนึ่งศูนย์
ห้าเก้าก็ตรงกันกับที่ปู่เจเขียนให้อยู่ที่ศาลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็น แนวทางเด้อครับแนวทางของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม แนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับผมเนาะ ตัวเลขก็บ่หลายชุดดอกครับงวดนี้ก็จะมีหกสองศูนย์ หนึ่งห้าห้าเก้า ส่วนห้าสองศูนย์นี่ก็เป็นตัวเลขที่ ป้าพูนเพิ่นว่าปู่เจกมักให้แล้วมักจะขึ้นจะลงเพิ่นก็เลยให้เป็นห้าสองศูนย์ลงไว้แต้มหนึ่งเพิ่นว่าเนาะครับท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมมักชุดใดก็ลองพิจารณาเองครับพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทาง แนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางของวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไผมากกระจัดคัดในเมืองเพื่อความสนุกสนานคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้ามันๆกันสุขสุขคนเด้อครับสวัสดี